Let it, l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 et it bang, bang.
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชรหัวเด่น เก้าสิบเก้า ครับมาอยู่ในเกม Modern Combat ไฟว์ ครับ มาอยู่ในเกมสุด คลาสสิกหรือสิกไม่ไม่รู้นะครับแต่ก็บางคนก็หลายหลายคนก็คิดอยากจะเลิกเล่นเกมนี้ครับเพราะว่าบางที คนเวลสูงมาลงเล่นกับเวลต่ำนะครับมันมีเทคนิคในการลงนะครับ อันที่ลงมาน่ะไม่ใช่เพราะว่าอยากจะ ฆ่าหรืออะไรครับก็คืออาจจะทำภารกิจตัวนี้นะครับภารกิจตัวนี้มันทำยากครับถ้าเลเวลสูงๆครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกล่องจากต่อจากคลิปที่แล้วครับนี่ครับเจ้าสุนัขนี่ครับจะได้ไหมเดี๋ยววันนี้จะเปิดอีกสักสิบกล่องนะครับ สิบกล่องก็เพื่ออะไรครับเพื่อจะ รับตรงนี้ครับนี่รับแขนตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ เอ่อเพิ่มจะเอาตรงนี้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะครับคลิปตรงตรงนี้นะ สองพัน วี ไอ พี ตรงนี้นะ อ่ะ มาเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป มาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหมนะครับนี่ไง เพราะว่าอันนี้ก็ผมก็เหลืออีกเจ็ดชิ้นนะครับ อันนี้ก็เหลืออีก แปดชิ้นนะครับ ถ้าสิบชิ้นนี้ไม่ได้ก็คงต้องรออีเวนต์อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าได้ก็ฟลุกนะครับ จัดเลยไม่ต้องสนใจ จัดจัดกันไปจัดกันไปเลย จัดอย่างเดียวครับเฟียวฟ้าวแกงขี้เหล็กครับมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวขอกดกลับไปก่อนนะ นี่ครับเพราะว่ามันจะมาได้รางวัลตรงนี้แล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ ได้รางวัลตรงนี้มาแล้วนะครับแล้วก็ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมโอ้ตรงนี้ก็ได้แล้วครับ สองพัน วี ไอ พี โอเคก็ถือว่า ประสบความสำเร็จมันนิดนึงนะครับถือว่าได้กำไรนะครับ แต่ชุดเนี้ยคงไม่ได้หรอก เจ็ดพัน ไม่มีเงินนะไม่มีเงิน มาเรามาเปิดกล่องกันต่อเลยดีกว่าครับ ว่าเราจะได้ไหมเนาะ ผมลุ้นมามากเลยน่าจะไม่ได้ครับเพราะว่าสีทองอยู่ฝั่งนี้แล้ว ก็ได้ชั้นเจ็ดนี่เองครับ ออกไปมารออีก โอ้อัลฟาอัลฟาจะได้ไหมครับรออัลฟาอย่างเดียว โอ้จะได้ไหม ท่านผู้ชมคิดว่าได้ไหมผมเหลือหกชิ้นนะครับจะได้สักตัวไหม ไม่ได้ก็คือแย่นะบอกเลยว่ามันก็กลายเป็นน่าจะไม่ได้นะครับสรุปว่าไม่ได้แน่ๆนะครับเหลือแค่ห้ากล่องโอกาสได้เป็นศูนย์แล้วนะครับตอนนี้ โอ้ยน่าจะศูนย์จริงๆครับศูนย์แล้วนะครับศูนย์ไปแล้วครับ คือการเปิดกล่องแทบจะไม่คุ้มนะครับ เปิดกล่องเพื่อเอาชิ้นส่วนพวกอาวุธหรือว่าพวก เอ่ออะไรท้ายๆอ่ะ นะครับ อุปกรณ์เสริมท้ายๆในเกมนี้บอกได้เลยว่าจะไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าเปิดครั้งแรกๆอ่ะจะคุ้มมากครับใครที่ไม่เคยเปิดนะครับซื้อไปเลยสิบกล่องยี่สิบกล่องเนี่ย จะคุ้มมากพูดได้เลยว่าคุ้มมากครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่คุ้มแหละนะครับสามกล่องเนี่ยยังไงผมก็ไม่คุ้มนะครับ เนี่ยเหลือสามชิ้นแล้วเหลือแค่เกลียวเงี้ยไงผมก็ไม่ได้พูดเลยว่ายังไงผมก็ไม่ได้ เนี่ยนะครับไม่ได้ เห็นไหมไม่ได้ครับเห็นไหมครับ คือยังไงมันก็ไม่ได้ อ่ะในเมื่อไม่ได้ ก็ปล่อยไว้ก่อน เพราะมันไงมันก็ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็คือสรุปว่าผมเปิดคลิปที่สองแล้วนะครับ เจ้าสุนัขตัวนี้ผมก็ ยังไม่ได้มาครอบครองครับ ก็เจอกันในคลิปหน้าครับฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเพชรเด่นเก้าสิบเก้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ